เอาละครับตอนนี้
สามขึ้นสามลงว่ามา
ทะลุเป้าผมอีก
สามขึ้นเหมือนกันนี่
ตัวนี้สามขึ้นครับคุณวิโรจน์บอกสามขึ้น
โอ้คนอัดก็รู้แหมปลาใหญ่ปลาหน่อย
คุณลูกคุณอัดก็เหนื่อยแล้วด้วยหอบแล้ว
จับจับเมื่อกี้นี่ก็รู้ว่าหนักอยู่
อ่ามาแล้ว
โอ้
เขา
ใส่งามของเขาอยู่นะครับตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่ามาตกปลาอะไรไม่รู้กระชงกระชังไม่มีมาเลย
หลังรถเต็มไปจะกี่ลูก
ไปไปเลยคือ ดูดู
โอ้
นี่เพราะว่าทางนี้มันมันตื้น
อ่านวิ่งเลย
ปลามัน
วิ่งผิวน้ำ เบอร์ห้านะตัวนี้นะ
ว้ายเบอร์เบอร์ห้าครับ
ห้าแต่ห้าล้มต่อทิศหนึ่ง
อ้าว สิบหนึ่งเขาลองร้อยหนึ่งเสียหลายเด้อ
ออกยังไงก็ไม่ถึงไง
อ่า
ปลายังไม่ขึ้นน้ำนะเที่ยวไปต่อตรงนี้นะ
ตัวให้ตื่นเต้นก่อนไง
โอ้แต่ไส้มันงามอยู่นะพี่
คืออยู่
ว้าว
โอ้ได้อยู่
ทะลุเป้า
หนุนบอกจุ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  เอ๊
ทะลุเป้าแล้ว
เป้าใช่ไหม เป็นจีนเลยดิ
มีโดนครับรอบนี้มีโดน ยางตักไม่ได้อีกครับนะแจมตักไม่ได้
เราต้องตักแบบนี้
โอ้โห
ตะตุกตะตุกกระลุกกระลัก
มาไหนใครมาต่อห้าลงเนี่ย
สี่โล
อ้าวอ้าว
ลองลอง
หา